จะเป็นยังไงเมื่อเราต้องมาเจอเทพเจ้าใน map Blade Ball เราจะเอาชนะโปรได้หรือไม่ ไปดูกันเลย ได้กล่าวว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยเล่นแบบนี้เก่งใช่ไหมใครเฟียวก็เลี้ยวมันหน่อยนะครับผมเออบอดีว่าพี่เพิ่มอยากโดนลูกบอลเด้งเข้าเบ้าตาเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาลานวงการโรบอกหน่อยครับมาจ้างมาดิไอ้บอลมาพอดีโอ้โห ใจตกไปอยู่แต่ตุ่มเมื่อกี้ทั้ง map มีอยู่สองคนเลยไงวะเฮ้ยส่งมาทางอื่นบ้างดิไอ้น้องส่งมาหน่อย ส่งให้ผมหน่อยพี่ผมขอเล่นด้วยเอาเฮ้ยเออจะฟับ มารอบนี้พี่ไม่ยอมครับผมทุกคนนะเราเข้ามาสู่ map ใหม่นะครับเจดอจังวันนี้ก็เต้นรอไปก่อนครับผมเอา เฮ้ยบอลมาแล้วครับปิ้ว เอาไง เอาไงล่ะน้องเอาไงล่ะน้องเฮ้ย ไอ้นี่ดาบไฟครับผม มันอาจจะมี skill ที่โอ้โหเป็นไงจัดไปหนึ่งครับผมนะเออเต้นใส่ด้วยเป็นไง เอาเฮ้ยบอลมาบอลมาปัดไปบอลมาปัดไป โอ้โหเป็นไง คือแบบว่าดาบพี่เพิ่มมันตึงเกินนะครับเออปัดโดนใครก็ตายหมดอะเอาเว้ย คนเริ่มน้อยมันเริ่มตึงเป็นไง นิ่มอะครับ ปัดบอลข้างๆไปเลย เฮ้ย ทำไมพี่เพิ่มดอกเดียวมันตายหมดเลยเหรอวะ โอ้โหพวกเองอ่อนในพี่ปะเนี่ย ยังไงครับผม เฮ้ยไอ้นี่เริ่มไม่อ่อนโอ้โหเป็นไง กินนิ่มนะกินนิ่มนะ จังวันนี้หนึ่งหนึ่งครับผม หนึ่งหนึ่งกับไอ้ดาบไฟเฮ้ย มันแดชว่ะมันเอา skin สายฟ้ามาว่ะโอ้โหทุกคน กินนิ่ม เดี๋ยวรอบนี้พี่แบบว่าเต้นไปเล่นไปเลยดีกว่าว่ะทุกคนนะก็แบบว่าเดินเฉยๆมันมันธรรมดาไปทุกคนนะนี่มันต้องเต้นโชว์ครับผม เอาลูกบอลมาแล้ว เฮ้ยไอ้เจ้าแมวน้อย โดนนะโดนนะเอาเฮ้ยอยากหนึ่งหนึ่งตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอเพื่อน โอ้โหไม่โดนไอ้แมววะทุกคนนะ มันเจ้ากับพี่ว่ะน้องๆดูหน้ามันดิ อ๋อเองคิดว่าเองน่ารักแล้วพี่จะทำร้ายเองไม่ลงใช่ไหมฮะเต้นกับพี่หน่อยมาเออเฮ้ยไอแมวไอแมวมันเอาพี่แล้วเว้ย เอาดิเอาดิ เฮ้ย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  แม่ง พี่แพ้แมว มาเดี๋ยวตอนนี้เราเล่นเป็นด่านตอนกลางคืนนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นด่านตอนเช้าหรือตอนมืดเนี่ยมันก็เอาพี่ไม่ลงหรอกเพราะว่าพี่ลืมตาอยู่ไอ้น้องมาครับผมเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรวะทุกคน skill ใหม่หรือเปล่า อย่างกับ The Flash เมื่อกี้ โอ้โหน้องๆดูอย่างกับนินจานะครับพลังอะไรก็ไม่รู้เชโด อาจจะเป็นแบบว่าอัปเดตใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออเอาเว้ยมันหยุดบอล มันหยุดบอลไหลน้องจังวันนี้มาดิครับไม่ได้หวั่นไหวมาเลย โอ้โหดูทรงแล้วจะเล่นโปรนะครับไอ้หนุ่มคนนี้ ยังไงครับผมนะโอ้โหไม่กลัวไม่ได้หวั่นไหวแต่ตอนนี้มือนี่เก่งไปหมดแล้ว พี่จะหายตัวไปก่อนละกันนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้จัดการไอ้โปรไงเออมาครับผม ยังไงน้องเฮ้ย เกมดีๆเขามีให้เล่นมันไม่เล่นครับผมนะมันเล่นโปรอะไรวะจังมาดีมาดิครับขออนุญาตแก้ตัวนะไม่ว่ายังไงก็ตามพี่ก็จะเอาชนะโปรตัวนี้ให้ได้นะครับมาเลยน้องเอาเว้ย ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเอาโหอะไรวะ เอาใหม่ครับผมทุกคนนะพี่พลจะต้องจัดการโปรตัวนี้ให้ได้นะครับจังมาดีก็ตีบอลไปก่อนมา เอาเว้ยได้คิวเฉย จังวันนี้ไอโปมันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ไอโปมันใส่หมวกสีแดงนะครับไปครับผมพี่พลอยตีมาเออนั่นแหละ ยังไงครับผมนะปัดเลย เอาเฮ้ยมันหยุดบอล โอ้โหหยุดบอลครับผม เอ้าโปมันอยู่ทางนู้นว่ะทุกคน ไอโปมันอยู่ทางนี้เปิดโล่วิ่งเข้าไปเลยน้องมา เฮ้ย ดูเหมือนกับว่าบอลมันจะวิ่งรอบตัวมันว่ะทุกคนนะ โปอะไรวะโคตรขี้โกง เฮ้ยคือแบบว่ามันโกงเกินอะนะบอลมันไม่โดนตัวมันเลยอะน้องๆดูนะ โหดูดิเฮ้ยพลังเองนี่มันเกินไปน้องชาย แต่เองคิดเหรอว่าพี่จะยอมมาเลยน้องชายขออนุญาตแก้ตัวใหม่ครับผมนะถ้าพี่เล่นไปเรื่อยเนี่ยพี่ว่าพี่น่าจะจับทางโปรไอตัวนี้ได้นะครับ เอาเลย จังวันนี้เปิดโล่โชว์ไปหนึ่งทีนะครับแม่งเปิดไม่โดนจังหวะอีกมาครับผม เอายังไงล่ะน้องชายตีกันไปก่อนครับผมเก็บสะสมบอลให้ไวแล้วก็จะตีไปหาโปรนะครับ เตรียมตัวพวกเราตีไปหาโปรครับผมโอ้โหโปรรับได้ เอาเฮ้ยมันหยุดบอลอีกแล้วว่ะเฮ้ย โอ้โห อะไรวะสู้ไม่ได้เลย พี่ก็ต้องบอกนะครับว่าทั้งวันก็ยังได้นะจังวดีมาผมนะดวลกับโปหนึ่งหนึ่งครับผมมาเลย อตอนนี้พี่เริ่มช่ำละพี่เริ่มช่ำละสเต็ปมันก็ดูค่อนข้างที่จะสับสนมึนงงนะครับคือมันเคลื่อนที่ไวจัดอะ แต่พี่สงสัยเลยก็คือเอ้ยบอลมันไม่โดนมันเลยว่ะทุกคนนะ เราไม่สามารถสังหารโปรตัวนี้ได้หรอวะ มาครับผมเปิดโล่ช่วยด้วย เอาเว้ย เออกด report แม็กแป๊บ มาเรามาตอนที่ด่านนี้ครับทุกคนนะเป็นตอนกลางคืนนะครับจังวันนี้อย่าเอ้ยมีคนหยุดบอลอีกแล้ว ดูดิ โอ้โห โปรแบบว่าโคตรเร็วเลยทุกคน พี่เพิ่มก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าแบบมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดเนี้ย น้องๆคนไหนเคยเจอโปรแบบนี้บ้างครับผมนะคอมเมนต์บอกเพิ่มหน่อยนะครับ ตั้งแต่พี่เล่น map blade ball มาเนี่ยพี่ก็เพิ่งจะเจอนี่แหละ จังวันนี้ลูกบอลมาแล้วเอาเลยน้องเฮ้ยเห็นนะ แล้ว skill มันโกงมากนะครับมันมี skill หยุดบอลนะน้องดู โอ้โห คือเล่นโปรนี่ก็โกงนะมันยังใช้ skill โกงอีกอะ เอาเลยครับ ดูมันดูมันดูมัน ดูการเคลื่อนที่ดิครับผมทุกคนคือมันเร็วมากอะเป็นไง จังวันนี้ก็เอาดิมามาเลยแลกกันเลยไหมล่ะอ๋อ คือมันไม่กล้าตีใส่พี่ไงมันรู้ว่ามันจะแพ้ไงเออ จังวันนี้เอาเลยครับ ดูโปรเล่นไปก่อนนะ บอลมาอะไรไหมน้อง เอาเว้ยส่งมาแบบนี้ก็เอาให้โปรไป โอ้โหดูดิ โตกันอย่างเร็วอะ มันหยุดบอลนี่แล้วครับผมนะ หยุดบอลแล้วต้องมีคนตาย <laughs> แล้วเหมือนโปมันอยากเล่นจัดอะดูดิมันวิ่งตามบอลเลยครับเอาดิมา อ๋อ พี่ว่าการที่เราจะฆ่าโปได้เนี่ยเราต้องเลี้ยงบอลให้มันเร็วครับผมนะ พอบอลมันเร็วแล้วเนี่ยเราค่อยตีไปหาโปนะครับ โอ้หนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่งว่ะอุ้ยอุ้ยโคตรเร็วเลยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันชนะโปได้ครับผม โอ้โหโคตรเก่งเลย มาจังวันนี้หนึ่งหนึ่งครับผมนะแสดงว่าไอ้โปตัวนี้เนี่ยเราสามารถฆ่ามันได้ครับผมนะไอ้หนุ่มปีกไฟเอาเอ้ย มาน้องชายพี่ขออีกสักรอบหนึ่งนะเรามาหนึ่งหนึ่งกับโปกันดีกว่าครับผมนะ ไอ้หนุ่มคนนี้นี่มันไม่ธรรมดานะครับตอนนี้มันเปิดโปอีกแล้วโอ้โหอย่างกับเดอะแฟต มาครับผมมันเฟี้ยวมากเหรอเดี๋ยวเพิ่มจะทำการวิ่งออกห่างๆนะครับผมนะถ้าเราวิ่งเข้าไปใกล้โปเนี่ยมันจะแบบว่าจัดการเราได้ง่ายเกินอ่ะอืม วิ่งออกมานิดนึงครับผมเอาละครับบอลเริ่มไวละเปิดโล่วิ่งใส่เลยมาครับผม เอ้ยได้อยู่ได้อยู่โล่หายแต่ได้อยู่ โอ้โหอย่างนัวครับผมจังวะนี่ยังไงน้องยังไงยังไงเอ้ย <laughs> สมาธิไปหมดแล้วอ่ะเฮ้ย พี่ไม่ยอมหรอกน้องชายนะจังวันนี้เอาใหม่ครับผมเรามาเจอกันหน่อยน้องไอโปผีบ้านะครับผมจังวันนี้ดึงระยะหน่อยดึงระยะหน่อย พอบอลเริ่มเร็วแล้วเนี่ยพี่จะเปิดโล่แล้ววิ่งใส่มาเลยครับผมมาเลยมาอือเป็นไง โอ้โห วิธีนี้มันได้ผลครับผม ยาฮูฮู คือพี่ก็ไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าเกม Blade Ball เนี่ยมันจะมีโปรนะโหจ้างมาเนี่ยเอาหน่อยละกันนะผมนะเราจะลองแบบว่าเล่นห้องที่ไม่มีโปรนะเออพี่จะเอาชนะห้องนี้ให้ได้ครับผม เอาไหมเล่าเอาไหมเล่าเฮ้ยมันจะเอาพี่ป่ะ เฮ้ยไอ้น้องใจเย็นโอ้โหเป็นไงเล่า โอ้โหเล่นใครไม่เล่นในหนุ่มคนนี้ skill แต่ละอันนี้ต้องบอกเลยว่ามีแต่ตึงๆครับผมนะอ๋อตอนนี้เหลือสามคนครับผมมาเลยน้องอุ้ยสลับร่างกับพี่เห็นป่ะโอ้โห skill เวอร์เกินนะผม รอบนี้พี่เอาโดดสูงมานะครับ มาเลยน้องเจอวิชาเก่าหน่อยเป็นไง เอาดิ ไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึงโยนไหมครับผม โอ้โหเฮ้ยพี่โดนลุมปะเนี่ย สวยนั่นแหละเอ้ยน้องดีมากมาครับผมเหลือสามคนนะครับ แต่ละคนนี่ skill ไม่ธรรมดาเลย อุ้ยดูดิดูดิดูเขาเล่นกันดิ โอ้โห ระดับฟงหวินเออ เหลือหนึ่งหนึ่งครับผมนะ เจอไอ้หนุ่มดาบแดงด้วยว่ะมันทำอะไรได้วะทุกคน มันมีดาบไฟว่ะทุกคนมันต้องตีแรงแน่เลยอะ เอาดิหมาผมเราต้องหลอกล่อด้วย skill ดาบเรานะครับเฮ้ย มาเลยครับมาเลยครับไอ้น้อง เฮ้ย โอ้โหพี่เพิ่มชนะครับผม โอ้ย skill โดดมันแบบว่าเก่งที่สุดอยู่แล้วน้อง มาครับผมเอาอีกสักตาหนึ่งนะครับเอาเอ้ยบอลมาพอดีน้องชายโหไปไง ห้องนี้คนอย่างเยอะนะครับ แต่พี่ว่าพี่ก็ได้ที่หนึ่งเหมือนเดิมอ่ะอือเอาไปเลยแม่สาวน้อยนี่เลยไอตัวไหนวิ่งหันหลังเนี่ยพี่ชอบนะครับเออตีใส่ตูดมันเลยน้อง มาอีกแล้วเหรอ เอาตายนะตายนะบอลมาหาพี่คือแบบว่าพี่ตีไปเองล่วงนะ จังวะเนี่ยเอาเลยเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้ตึงแน่เลยว่ะทุกคนชุดมันตึงจัด เอาดิ เจอพี่ชัยเหลี่ยมหลอกล่อเอ้ยมันฟีดบอลว่ะ <laughs> skill อะไรวะทุกคน เฮ้ยคนน่ากลัวมันฟีดบอลว่ะมันจะไปทางไหนอะ โอ้โหหยุดเวลาบอลครับผม เอามันมาหาพี่ป่ะเร็ววะวะ เอาไปมาดิ โอ้โหคนเร็วเลย ปัดไปทางอื่นครับผมนะ พี่เพิ่มรู้สึกว่าเล่นกับไอ้หนุ่มขาเดียวไม่ได้ผมมันตึงเกินนะเอาเว้ย มาเลยครับไอ้น้อง เฮ้ย ทำไมปัดแล้วบอลนายโดดวะนายมี skill อะไรเพื่อน ไปครับผมกระโดดสูงสูง เวลาเรากระโดดสูงสูงเนี่ยคนที่เล่นในโทรศัพท์แบบมันจะมองยากไว้เออพี่ว่าเล่นในคอมเนี่ยมันน่าจะโกงกว่าเล่นในมือถือนะเพราะว่าในคอมเนี่ยจอมันใหญ่กว่านะครับแน่นอน เอาละครับผมฟีดบอลมาเฮ้ยไอ้ขวานนี่มันหาเรื่องพี่ว่ะ เฮ้ยทำไมพี่โดดไม่ได้วะ เฮ้ยมาดิเออนี่ไงล่ะน้อง พี่เพิ่มมองว่ารอบนี้เนี่ยไอ้ขวานตึงครับผม แล้วมันจ้องจะเล่นพี่ด้วย ตอนนี้เหลือสี่คนนะครับผมหน้าตึงๆเลยตึงๆเลยแต่พี่ก็มองว่าพี่น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับเออ ไอ้ขวานว่าไงเลยน้อง โอ้ อยากได้ขวานบ้างว่ะทุกคนนะ เกมนี้รู้สึกว่าจะต้องเติม Robux นะครับถึงจะโหด จังวะเนี่ยเอาเลยน้องจังวะเอ้ยมันฟีดบอล มันฟีดบอลอีกแล้วน้องชาย skill โกงจัดนะครับ ปล่อยมาดิไม่ได้มันไหวครับผม ปล่อยจะปั๊บส่งกลับไป โดดรอเลยครับผมเอาดิมา อยากเล่นกับพี่หรออยากเล่นกับพี่หรอน้องชาย Come on baby เหลือตัวเดียวครับผมนะ โอ้โหมันกินนิ่มเกินนะครับทุกคน ทางที่ดีเดี๋ยวน้องๆไม่ควรที่จะหาโปรมาเล่นนะครับเออถ้าเองอยากเก่งเนี่ยเองก็เก่งด้วยฝีมือตัวเองเว้ยเองจะไปพึ่งโปรเพื่อมันไม่ได้ดูเท่ดูหล่อเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะทุกคนนะถ้าน้องชอบวิดีโอก็ช่วยกันฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยเพื่อที่จะจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ